จังหวะดีๆอ๋อเอามือออกเอามือออก
เอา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 
เอามือออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาเกี่ยมัน เขาแค่จะลากออกไปข้างนอกดึงดึงมันโดนโดนขาอยู่
แล้วโซ่โซ่มันถือนะ
อันนี้ที่คาดไว้
จับจับเหล็กไว้ เหล็กเหล็กเนี่ย
พอเอามือออกมันจะหนีบมันจะหนีบ
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะ
ไม่ต้องยกเดินได้อย่างเดียว
ค่อยๆนะค่อยๆนะ ค่อยๆนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆไปไปไป
โอเคโอเค
พอพอพอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรนั่งเฉยๆก่อน
ไม่เป็นไร
เฉยๆก่อน
มาได้แล้ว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 
เอามายุงลูกมายุงลูก
มามา
ติดตูด
มันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ร้องให้แม่ตกใจ
แกงพีมา เข้าเขาเข้ามา